ล่าโหวตสาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยม มีผู้ถูกเสนอชิงดังต่อไปโน้นเลยครับ
รางวัลนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้ คชา นนทนันท์อัญชุลีไพบูลย์ ก้องวรกรสิริสอน กันนภัทรมีใจเลื่อ ชนนจำเริญ หญิงพิมพิตาจินดาภู
มาดูซิใครอยู่บ้าง คุณผู้ชมครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยนะฮะ เต๋าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับเพื่อนรักส่องมือถือให้เลยฮะ เลยทำให้คชาดูหลอนมากๆนะครับ อย่าทำอย่างนั้นเลยนะฮะอยู่มืดๆไปดีกว่า และ ผู้ที่จะทำการ เอาดอกไม้มาครับคุณพิมพ์รณิดาเตชะสิทธิ์ครับเราจะถือดอกไม้มานะครับ เธอจะดำรงชีวิตในกระโปรงที่บานขนาดนี้ได้อย่างไร คิดสภาพตอนเธอปวดฉี่สิครับ จะต้องคลุมไปถึงที่ฉี่แน่ๆเรียนเชิญคุณกรวุฒิชิวปรีชารองกรรมการผู้จัดการสายงานธุรกิจและการเงินบริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชนเป็นผู้มอบดอกไม้นะครับ คชายังคงนั่งอยู่อย่างมืดมนนะครับ ในขณะที่ไม่ว่าจะสว่างขนาดไหนกันก็ยังดูมืดเหมือนเดิม ที่ตลกของวงการบันเทิงก็คือ ใน5ช่องที่เราเห็นว่าทั้งงานจะต้องมีคนดำที่สุด1คนเสมอ และรางวัลคมชัดลึกอวอร์ด Popular Vote สาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยม นั่นก็คือ กันนภัทรอินใจเอื้อครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ กันนภัทรเองก็ประสบปัญหาเดียวกับยาย่า กันนภัทรประสบปัญหาเดียวกับยาย่าคือนี่เป็นรางวัลที่5ของเขาแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการรับรางวัลซ้ำซ้อนมากเพราะนั้นทางคมชัดลึกอวอร์ดจึงได้ทำการอัปเกรดให้คุณเช่นกันครับ เราจึงอัปเกรดรางวัลคุณ เป็นรางวัลยอดนิยมขวัญใจมหาชนชาติ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้รับรางวัลนี้นะครับก็ขอบคุณคมชัดลึกนะครับที่ให้รางวัลนี้กับผมมาเป็นปีที่ 5 แล้วนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ บริษัท Exact นะครับขอบคุณ The Star ที่ทำให้ผมมีวันนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่น้อง The Star นะครับผมที่นั่งอยู่แล้วก็ ขอบคุณ ครอบครัวนะครับที่เป็นกำลังใจในการทำงานของผมที่สำคัญมากๆคุณพ่อคุณแม่นะครับ และที่ขาดไม่ได้ขอบคุณแฟนๆของผมนะครับทุกคนนะครับที่ โหวตให้ผมได้รางวัลนี้เป็นปีที่ 5 และนี่เป็นรางวัล และเป็นกำลังใจในการทำงานของผมต่อไปทุกๆวันนะครับขอบคุณมากครับผม
เอาละ เต๋าและคชาน้องผมจึงยังอยู่ในมุมที่มืดมิดเหมือนเดิม นั่นก็หมายความว่ารางวัล นักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมยังคงอยู่ครับ เรียนเชิญผู้ที่จะหยิบดอกไม้มาก็คือคุณพัชชาของเรานะครับคุณพัชชาอเนกอายุวัฒน์ เราจะหยิบดอกไม้มานะครับ แล้วก็เรียนเชิญคุณกรวุฒิชิวปรีชารองกรรมการผู้จัดการสายงานธุรกิจและการเงินบริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชน ขึ้นมาทำแบบเดิมอีกครั้งครับ พัชชาควรมีเวลาไปอบไอ้น้ำผมบ้างนะครับ ยืนห่างกัน15 เมตรยังรู้เลยว่าแตกปลายในระดับที่หนักมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะมาลุ้นกัน ว่าในมือผมรางวัลนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยม นั่นก็คือ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้คชาขาวเกินไปแล้วครับ กรุณาอย่าประชดกันนะครับช่วยปรับสีในโทนที่สมบูรณ์นิดหนึ่ง และผมกำลังจะประกาศชื่อของคชา นนทนันท์ ผมบอกเลย ควรจะมีใครสักคนพูดความจริงกับคชา ว่าหัวของคชาดูเหมือนหมาโกลเด้นมากๆนะฮะ รับรางวัลของคุณแล้วกล่าวอะไรกับพวกเราเลยครับ
ก็ ครับขอบคุณฮะขอบคุณ Komchadluek Award ครับแล้วก็ขอบคุณ True Fantasia ขอบคุณแฟนๆผมที่ มอบรางวัลนี้ให้ผมนะฮะตลอด 5 ปีที่ผ่านมาก็ตามแล้วก็ มีคนบอกผมเหมือนกันว่าเหมือนหมาโกลเด้นแล้วครับนะ
ครับ
แต่มันก็น่ารักดีนะฮะ ครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับ
สำหรับศิลปินดารานัก ใครตามคชาหมาโกลเด้นมาอย่างฮะ มาเลยครับ นี่เป็นปีที่ 13 ของ Komchadluek อวอร์ดนะครับ คำแนะนำของผมในปีหน้านะฮะ เตรียมหมอนเตรียมผ้าห่มมาให้พร้อมนะครับ เอาละ ครับ ที่ช่างภาพคุณต้องการยังไงบอกเลยนะครับ
จ้าพี่ติ๊กสวัสดีค่ะ
แต่ส่วนคุณจะได้อย่างนั้นหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนะครับ ผมแอบบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าเลยฮะเดี๋ยวผมจะมีการประกาศอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง แล้วก็จะมีการยิง paper shooter ซึ่งมันจะอลังการดาวล้านดวงมาก ถ้าคุณเห็นว่าภาพนั้นเป็นภาพที่คุณต้องการแล้วก็ประหยัด memory ของคุณเอาไว้ฮะ ระหว่างนี้นะฮะผมก็ถือโอกาสขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับเริ่มต้นจากบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับยูโรอร่อยทุกที่ทุกเวลา บริษัทประมวลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดบริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชนปวดหัวเลือกซาร่าซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ดรซีเป็ด by ดรธนพล เครื่องเพชรแบรนด์ดีวาวี ประทานโทษครับเครื่องเพชรแบรนด์ดิลาวีนมอบกรอบตาสแน็คแจ็คบริษัทบอลกาแฟประเทศไทยจำกัดบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน แล้วก็ขอบพระคุณชุดพิธีกรจากฟินาเล่แบงคอกครับเครื่องเพชรจากดิลาวีอีกครั้งนะครับและทั้งหมดบนเวทีครับก็คือผู้ที่ได้รับรางวัลคมชาลึกอวอร์ดครั้งที่13สุดท้ายท้ายสุดนะครับ มาเลยชาวแก๊งเสียงปรบมือต้องดังอย่างบ้าคลั่ง ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอเรียนเชิญศิลปินดาราทุกท่านนะฮะอยู่บนเวทีก่อนนะครับเพื่อถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะครับ ศิลปินดาราทุกท่านนะฮะที่รับรางวัลขอเรียนเชิญอยู่บนเวทีก่อนนะฮะเพื่อถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะครับ
น้องกำลังอยู่บนเวทีค่ะรางวัล
ลำดับต่อไปนะครับขอ ผู้ได้รับรางวัล Popular Vote นะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัล Popular Vote ยังอยู่บนเวทีนะครับถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะฮะ Popular Vote ขออยู่บนเวทีก่อนนะครับ เพื่อถ่ายภาพร่วมกันนะฮะอยู่ก่อน
อย่าบังเลย